อืม ฟิน อืม เนี่ยรู้ละ ทำไมเจ้านายโอบเนี่ยถึงชอบมานักชอบมาหนา พูดตลอดนี่ถ้าอยู่ใกล้นางจะมาทุกวัน ทุกวันยังไงก่อนลดน้ำหนักยังไงก่อนมาทุกวันเนาะ
Y WORLD
วันนี้นะคะโอบก็จะพามาร้านอาหารร้านหนึ่งที่เป็นร้านโปรดของเจ้านายนะคะ นางเนี่ยบอกหลายรอบมากแต่โอบเนี่ยไม่มีโอกาสได้มาสักทีหนึ่งครั้งเนี้ยมีโอกาสละหนีนางมาทาน ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านข้าวใหม่ค่ะ ยังไงตามโอบเข้ามาข้างในกันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ โอบก็ได้อยู่กับเจ้าของร้านอาหารข้าวใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณโบนัส
สวัสดีค่ะ
ค่ะรบกวนคุณโบนัสแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ ชื่อสลิสามนยกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบนัสนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารข้าวใหม่ค่ะ
ยังไงโอปอลรบกวนขออนุญาตเรียกเป็นพี่โบนัสนะคะเอ่อร้านอาหารข้าวใหม่นี่ไม่ทราบว่ามีความเป็นไปเป็นมายังไงคะ
ได้ค่ะ ก็ถ้าแบบดั้งเดิมเลยนะคะ จะเป็นสมัยรุ่นคุณป้าพี่โบเนี่ยจะเปิดอยู่ที่เมืองทองธานี ตอนนั้นคุณป้าเปิดมาประมาณ สิบห้า ปีนะคะ แต่ก็ปิดไปแล้ว แล้วก็เนี่ยพี่โบเป็นรุ่นหลานชอบทำอาหาร แล้วก็เลยมามาเปิดร้าน
มาเปิดร้านแล้วเอ่อชื่อร้านนี่คือใครเป็นคนตั้งคะแล้วความหมายข้าวใหม่นี่คือ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวที่หุงสุกใหม่ๆหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยชื่อข้าวใหม่เนี่ยนะคะคุณป้าพี่โบเป็นคนตั้ง แต่ความหมายจริงๆของคำว่าข้าวใหม่เนี่ยตามที่คุณป้าพี่โบตั้งใจตั้งคือเป็นชื่อของดอกไม้ หรือชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งคือดอกชมนาทนะคะ เป็นดอกไม้สีขาวใช่ค่ะไม่ใช่ว่าข้าวหุงสุกใหม่แบบนี้ไม่ใช่เป็นชื่อดอกไม้
อ๋อดอกชมนาทอ๋อ อ๋อ ปอก็นึกว่า อืมข้าวหุงสุกใหม่ร้านอาหารข้าวใหม่
ค่ะ ไม่ใช่
อ๋อเป็นชื่อของดอกไม้ดอกชมนาทใช่ไหมคะสีขาวอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะสีขาวอะค่ะ
นี่ก็เพิ่งรู้เลยว่ามีอีกชื่อหนึ่งด้วย
ใช่
ร้านอาหารเนี่ยคือเสิร์ฟเป็นอาหารประเภทไหนคะ
แรกเริ่มเลยนะคะที่เราเปิดร้านเนี่ยเราจะมีเป็นแต่ภาคกลางก่อนนะคะแล้วเราก็ได้เพิ่มเอ่อเป็นอาหารภาคใต้ขึ้นมาด้วยเพราะตอนนี้เนี่ย
อา
รู้สึกว่าคนจะนิยมอาหารใต้ค่ะเราก็เลยเพิ่มเมนูที่เป็นอาหารทางภาคใต้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ แล้วคอนเซปต์ร้านล่ะคะโอปอตั้งแต่เดินเข้ามานี่เห็นของโบราณเยอะแยะมากมายเลยพี่โบชอบสะสมเองหรือหรือยังไงคะแบบเยอะมาก
ค่ะ พอดีเราขายอาหารไทยด้วยนะคะเราก็เลยเอ่อแต่งร้านแบบไทยๆนะคะแต่ว่าของแต่งร้านในร้านเนี่ยก็จะเป็นของสามีค่ะ
อืม โอ้โห คือชอบสะสมอยู่แล
ใช่ค่ะพี่เขาชอบเอ่อสะสมของเก่าค่ะก็เลยขอมาแต่งร้านบ้าง
้ว อ๋อ
ค่ะ
ของแต่งบ้างเหรอคะแสดงว่ายังมีอีกเยอะ
บ้าง ยังมีค่ะ
ค่ะแล้วของโบราณที่มาตั้งเนี่ยพี่โบจัดเองทุกที่เลยว่าตรงนี้ต้องวางตรงนั้นตรงนั้นต้องวางตรงนี้เลยไหมคะ
อืมพอดีเออสามีพี่โบเป็นสถาปนิกค่ะพี่เขาก็เลยได้ช่วยมาแต่งร้าน
อ๋อ อ๋อได้ช่วยแต่งร้านไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วที่พี่โบบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยคุณป้าเป็นคนทำแล้วพี่โบมาทำต่อเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือพี่โบทำอะไรมาก่อนคะ
ก็เอ่อแต่ก่อนพี่โบเป็นแอร์โฮสเตสนะคะสายแถบตะวันออกกลางค่ะทีนี้พอพอแต่งงานเนี่ยก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทยก็เลยเอ๊ะเราต้องหาอะไรทำนะก็เลยได้มาเปิดร้านนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เลยได้มาเปิดร้านตรงนี้นะคะแล้ว
ค่ะ
ต่างกันมากไหมคะตั้งแต่พอแบบเป็นแอร์แล้วฟึบมาเป็นร้านอาหาร
ก็ต่างอยู่นะคะแต่แต่ก่อนก็เสิร์ฟบนฟ้าตอนนี้เรากลับมาเสิร์ฟบนดินนะคะ
บนดิน <chuckles> อ๋อ ก็คือพี่โบก็ชอบด้วยอยู่แล้วไหมคะอย่าง
ใช่ค่ะพี่โบชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วยค่ะถ้าถ้าสมมติตอนเด็กๆเนี่ยเวลาปิดเทอม
อ๋อ
ก็จะไปบ้านคุณยายแล้วก็ให้คุณป้าสอนทำอาหารสอนทำขนมแบบนี้นะคะตั้งแต่เด็กๆค่ะจะชอบเมนู
อ๋อตั้งแต่เด็ก
ชอบดูรายการทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืมค่ะโอเคแล้วก็วันนี้นะคะทางพี่โบเนี่ยก็ได้เตรียมอาหารให้เราทั้งหมดหกเมนูนะคะเดี๋ยวยังไงรบกวน
ค่ะ
พี่โบแนะนำนิดนึงนะคะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะเริ่มจากอันนี้เลยนะคะจะเป็นเมนูต้มข่ากุ้งปักใต้นะคะเอ่อเมนูนี้เนี่ยก็เราจะมีใส่เครื่องแกงใต้ด้วย
ค่ะ อ๋อ
มีใส่น้ำมะขามเปียกด้วย นะคะเพราะฉะนั้นรสชาติของเมนูนี้เนี่ยก็จะมีความเผ็ดนิดนึงและมีติดเปรี้ยวตอนปลายหน่อยหนึ่งค่ะแล้วเราก็จะใส่ยอดมะพร้าวอ่อน
ค่ะ อ๋อมียอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เมนูถัดไปนะคะจะเป็นแกงส้มไหลบัวปลาช่อนทอดนะคะอันนี้เราก็จะใช้แบบไหลบัวที่ไหลบัวนี่คือรากบัวนะคะไม่ใช่สายบัวสายบัวคือลำต้น
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
อันนี้มันก็จะมีความกรุบกรอบใช่ไหมคะตัวของไหลบัวนะคะและความพิเศษของเมนูนี้คือน้ำแกงส้มเนี่ย เราจะทำเองทุกขั้นตอน จนออกมาเป็นน้ำแบบนี้
อ๋อทำเองหมดเลยเครื่องอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยจะมี เข้มข้นหน่อย น้ำแกงส้มเนี่ยค่ะจะมีความเข้มข้นนิดนึงค่ะเพราะเราทำเองทุกขั้นตอนก็ใช้เวลาเวลาในการทำ
อืมค่ะ
ค่ะ เมนูถัดไปนะคะอันนี้จะเป็นปูนิ่มคั่วพริกเกลืออันนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตเหมือนกัน
อ๋อเป็นเมนูยอดฮิต
ค่ะเป็นเมนูยอดฮิตใช่ค่ะเราจะแบบทำกระเทียมใหม่ๆเลยมันก็จะมีความหอมกรอบอร่อยนะคะ
อ๋อ
ส่วนต่อไปจะเป็นใบเหลียงผัดไข่นะคะอันนี้เราก็จะต้องเลือกเฉพาะใบ ที่เป็นใบอ่อนเท่านั้น
เป็นใบอ่อนใบเหลียงผัดไข่นี่เป็นอาหารทางภาคใต้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ภาคใต้เลยค่ะอันนี้ภาคใต้เลยนะคะเราก็จะต้องเลือกเฉพาะใบอ่อนเท่านั้นที่เอามาทำเมนูนี้
อืม ทำไมถึงต้องเป็นใบอ่อนเท่านั้นคะถ้าเกิดใบแบบแก่นิดนึงมัน
ค่ะถ้าแก่นิดนึงเนี่ยอาจจะมีรสขม
อ๋อ
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็
คือเลยต้องอ่อน
ใช่ค่ะเราเลือกเฉพาะใบอ่อนเท่านั้น
ๆอื
ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นผัดเผ็ดสตอหมูสามชั้นนะคะเมนูนี้ความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเครื่องแกงของเราเนี่ยทำเองหมด
ทำเอง
ค่ะเครื่องแกงเนี่ยเราทำเอง
โขลกเองส่วนผสมมาโขลกเองเลย
ใช่ค่ะ ในเครื่องแกงเนี่ยก็จะมีสมุนไพรเนี่ยหลายชนิดเลยทานแล้วก็จะสุขภาพดีแล้วก็เครื่องแกงเนี่ยก็จะหอมอร่อย
อันนี้ก็คือทำเองสดใหม่แน่นอน
ใช่ค่ะส่วนเมนูสุดท้ายนี้นะคะคือเป็น signature ของที่ร้านนะคะจะเป็นปลากระพงเกล็ดกรอบนะคะอันนี้คือถ้าเห็นนะคะเกล็ดนี้สามารถทานได้เลยนะคะ
อืม อ๋อก็คือเกล็ดตรงนี้ก็คือทานได้เลยก็คือกรอบอ๋อถึงชื่อว่าเกล็ดกรอบ
ใช่ค่ะถึงชื่อว่าเกล็ดกรอบ ใช่ค่ะ ก็จะทานกับน้ำจิ้มสองอย่างนะคะจะมียำมะม่วงแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อ๋อก็คือทานได้กับน้ำจิ้มสองอย่างเลยคือตรงนี้จะเผ็ดไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่เผ็ดหรอกค่ะอันนี้เป็นยำมะม่วงไม่เผ็ดอันนี้ซีฟู้ดก็อาจจะเผ็ดนิดนึง
อ๋อยำมะม่วงเผ็ด นิดนึงอ๋ออันนี้ก็คือยำมะม่วงนี่ก็คือจะสำหรับคนไม่ทานเผ็ด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือมีความเผ็ดขึ้นมานิดนึง
นิดนึงค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเป็น signature ของที่ร้านนะคะตอนนี้
โอเคค่ะถ้างั้นเมนูแนะนำของทางร้านเนี่ยค่ะจะมีเป็นเมนูอะไรบ้างคะ
ค่ะเอ่อนอกจากที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีเมนูที่อร่อยอีกหลายอย่างนะคะเอ่อที่ลูกค้าชอบสั่งก็จะมีแบบกุ้งบาช่อผัดกะปิก็มีนะคะ
อืม
ต้มข่าปลาสลิดใบมะขามอ่อน
อ๋อ
อันนี้อาจจะแบบ
ไม่ไม่เคยใช่ไม่เคยได้ยินเลยค่ะอันนี้
หาทานยากไหมไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะเอ่อหรือจะมีผัดวุ้นเส้นกระเทียมโทนก็อร่อยนะคะ
อืม
ก็มีเอ่อแกงพริกใบยี่หร่าปลาคังอุ๊ยอันนี้ก็เมนูใต้
โอ้โฮ
เคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ <chuckles> ใช
ไม่เคยใช่ไหมคะเมนูก็จะเผ็ดร้อนหน่อยเพราะว่าเราใส่เครื่องแกงใต้ด้วยแล้วเราก็ใส่ใบยี่หร่า
่ อ๋อ
ค่ะรสร้อนแรง
อาใช่
อ่า
ใบยี่หร่ารสร้อนแรง
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่หมดนะคะต่อด้วยเมนูของหวานที่พี่โบแนะนำเนี่ยจะเป็นเมนูนี้เลยค่ะเป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะ เป็นเมนูไอศครีมน้อยหน่าค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นตัวแนะนำของทางร้านเลยใช่ไหมคะสำหรับขนมหวาน
ใช่ค่ะ ก็อันนี้คุณป้าพี่โบเป็นคนทำนะคะนี่คือ homemade
คุณป้าอ๋อ homemade เลยใช่เพราะว่าไม่เคยเห็นเลยค่ะเมนูนี้คือน่าจะหาทานยากอยู่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ยากอยู่ค่ะอันนี้เราจะใช้เนื้อน้อยหน่าจริงๆเนี่ยมาทำเป็นไอศครีม
อ๋อที่คุณป้าเป็นคนทำเนี่ยก็คือตั้งแต่สมัยทำร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่สมัยตอนนู้นเลย
มา นู้นเลย
ค่ะ
จนมาถึงตอนนี้ยังทำอยู
ใช่ค่ะตอน่นี้คุณป้าแปดสิบแล้วนะคะ
โอ้โฮนี่ต้องเป็นสูตรโบราณสูตรแบบเฉพาะอ๋ออันนี้รสชาติเป็นประมาณไหนคะ
ค่ะเป็นสูตรของคุณป้าค่ะ นอกจากจะมีเนื้อน้อยหน่าแล้วเราก็ยังมีส่วนผสมอย่างอื่น
อ
นะคะ
ืม
ก็จะมีความนมนมนิดนึงมีเนื้อน้อยหน่า
โอเคถ้างั้นยังไงเดี๋ยวบอกขออนุญาตลองทานเลยแล้วกันนะคะไม่เคยเห็นเลยเมนูนี้
ได้ค่ะชิมเลยค่ะ ค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะ หวานๆเนาะไม่ไม่หวานมากนะอันนี้
ค่ะมันจะมีเนื้อน้อยหน่า อยู่ในนี้
ใช่ใช่ใช่ได้ได้เนื้อได้เนื้อน้อยหน่าคือเห็นเห็นทุกก้อนเลย จะมีเนื้อน้อยหน่าทั้งหมดเลย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมาตามรอยโอมเนี่ยจะต้องมาที่ร้านเนี่ยทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ที่อยู่ของร้านเนี่ยนะคะร้านจะอยู่ตั้งอยู่ที่ซอยเสนานิคมหนึ่งแยกสิบสองนะคะอยู่ด้านล่างของคอนโดสายลมสวีทนะคะหรือจะติดต่อทาง เฟซบุ๊กนะคะชื่อร้านอาหารข้าวใหม่นะคะหรือเบอร์โทรที่ร้านนะคะศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้านะคะหรือเบอร์มือถือ
ค่ะ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า หก สี่ ห้า หกค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็คือสามารถจองมาก่อนได้แล้วถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบสามารถจองห้องไว้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะโทรมาสำรองที่นั่งได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วเวลาทำการของทางร้านนี่เปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านจะปิดทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือนนะคะแล้วก็จะเปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะแล้วก็ปิดเบรกหนึ่งชั่วโมงบ่ายสามถึงบ่ายสี่นะคะแล้วก็เปิดต่อสี่โมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะรบกวนพี่โบฝากร้านกับทางท่านผู้ชมที่อยากมาตามรอยนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบทานอาหารแบบไทยๆนะคะมีอาหารทั้งภาคกลางและภาคใต้นะคะก็ขอ เชิญมาชิมอาหารที่ร้านนะคะแล้วก็ ที่ร้านจะไม่ใช้ผงชูรสด้วย
อ๋อทุกเมนูก็คือไม่มีผงชูรสเลย
ทุกเมนูใช่ค่ะไม่ใช้ผงชูรสด้วยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะถ้างั้นยังไงต้องขอบคุณพี่โบมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงเวลารับประทานอาหารกันแล้วค่ะเดี๋ยวโอปอจะลองทานก่อนเลยเจ้านายนะคะคือคุยนักคุยหนาร้านนี้ร้านโปรดของนางเลยวันนี้นะคะก็โอปอได้มา ลองทานเลยเดี๋ยวเราลองเลือกเป็นเมนูเป็นเมนูนี้ก่อนเลย เมนูนี้แน่นอน ของโปรดเจ้านายเนี่ยเขานะก็จะชอบทานเมนูอะไรแบบแกงๆอะไรประมาณเนี้ยกะทิ แต่ว่าลดน้ำหนักนะตอนเย็นไม่กินข้าวแต่ว่า มื้ออื่นๆอ่ะมื้อเช้ามื้อกลางวันอ่ะสองจาน แต่ตอนเย็นไม่กินข้าว เนาะเมนูนี้นะคะพี่โบนัสบอกเลยว่าเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเมนู ต้มข่ากุ้ง ปักใต้ค่ะเรามาลองทานกันเลยค่ะ อืม สดมากค่ะ คนทานเผ็ดน้อยเนี่ยคือทานได้เลยนะคะ คือถ้าเกิดนึกถึงอาหารใต้เนี่ยต้องรสเผ็ด ที่เนี่ยคือเผ็ดไหม เผ็ดนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด เราอยากลองอาหารใต้นะคะ มาที่นี่เลย เพราะว่าโอปอก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ทานเผ็ด อันนี้ของโปรดโอบเองค่ะ อันนี้ชอบส่วนตัว ใบเหลียงผัดไข่ อืม อร่อย อันนี้เป็น ใบเหลียงผัดไข่เนี่ยเป็นอาหารใต้ อาหารใต้เลย แล้วก็เป็นเมนูที่ถ้าไป ร้านอาหารใต้นะ ปกติอบอบก็จะสั่ง สั่งบ่อยนะ อืม อันนี้อร่อย อันนี้เล็งมานาน เมนูสตอ สามชั้นผัดสตอ อืม ปกติไม่กินสตอนะ แต่คือเมนูนี้นี่แบบคือหอมมากอะตอนมาคือหอมมาก คือต้องขอลองทานซะหน่อย อืม เมนูนี้ก็ไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดนะ คือทุกคนที่คิดว่าอาหารใต้เนี่ยจะต้องเผ็ด ใครไม่ทานเผ็ดเนี่ยมาลอง กลิ่นความหอมอะไรอย่างเงี้ย คือใต้เลย ใครอยากทานอาหารใต้แบบแต่ว่าไม่ทานเผ็ดนะ ลองต้องมาลองเมนูต่อไป อ่ะ ใคร love กระเทียม ใคร love กระเทียมนะคะ ต้อง เมนูนี้ เมนูนี้เลย ปูนิ่มทอดกระเทียมนะ เอ้ยไม่ใช่สิ ปูนิ่มคั่วพริกเกลือ ตัวนี้นี่คือจะกระเทียมเยอะมาก คน love กระเทียม ต้องไม่พลาด อืม หวานหวานเค็มๆ กินคู่กับกระเทียมอร่อยมาก หืม เธอ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดจริงๆ อืม อย่างเงี้ย มาทานกันแบบเป็นครอบครัวได้ เด็กมาได้ อาหารรสชาติดี แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วย ฟิน ปลื้มเมนูนี้ มา เมนูนี้เป็นไหลบัว เป็นปลาทอด แล้วก็เป็นไหลบัว เป็นเมนูแกงส้ม ดูดู ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้น อื้อหือ สีน้ำเขาแบบ เข้มข้นนะ ปลาชิ้นใหญ่ๆ ไหลบัว และน้ำแกงส้ม หืม อร่อย เข้ากันมาก คือเข้มข้น เราต้องกินกินแบบ กินผสมกันนะ คือไหลบัวคือกรอบ ปลาก็สด น้ำแกงส้มนี่แบบเข้มข้น สะใจ ขออีกนิด ขอแวะ ขอแวะปูนิ่มอีกนิดนะ ฉัน ไป จากปูนิ่มไม่ได้ กับ ใบเหลียงผัดไข่ ฟินฟินคำเดียว อืม มา เมนู signature ของทางร้าน ที่บอกว่าเกล็ดเนี่ย กรอบทานได้ จะเป็นยังไงเขามีน้ำยำนี่มีเป็นน้ำยำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เป็นน้ำยำก่อนนะ ราดลงไป อืม อืม อร่อยความแบบเปรี้ยวๆมะม่วงเปรี้ยวเกล็ดเขากรอบจริงๆเคี้ยวได้เลย ตอนแรกยังกลัวว่าจะแข็งจะทิ่มคออยู่ไม่กรอบกรอบจริงๆคำต่อไปนะคะ เป็นกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเพิ่มขึ้นมานิดนึง มาลองดู อืมแซ่บอร่อยทั้งคู่ ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆ แนะนำเป็นยำ น้ำยำมะม่วง แต่ถ้าใครชอบแบบออกแนวแบบ กินอาหารทะเลซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ดเค็ม แนะนำเป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลย กรอบจริง เกล็ดกรอบของจริงเลยอันนี้ เนี่ย รู้ละ ทำไมเจ้านายโอบเนี่ยถึงชอบมานักชอบมาหนา พูดตลอดนี่ถ้าอยู่ใกล้นางจะมาทุกวัน ทุกวันยังไงก่อนลดน้ำหนักยังไงก่อน มาทุกวันเนาะก็คือไม่ต้องไปกินร้านไหนเลย วันหนึ่งกินสองมื้อ อืม แต่สองจานนะมื้อนึงอะยิ่งมาร้านนี้คือ
กลับไปแน่นทุกวัน
เวลาได้แบบไปทานอาหารกับนางกลางวันทำงานไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ระหว่างวันทานข้าว ร้านไหนนางชอบนะ ปกติอ่ะคือสองจานอยู่แล้ว ร้านไหนชอบก็คือสาม บางทีมีการแบ่งกันไหม เดี๋ยวสั่งมาแบ่งกันเนาะ ช่วยกันกิน ฉันกินไปสองคำ อืม ฉันรู้ว่าเขาอยากกินไง ฉันก็อืมอืมอืมตลอด แล้วก็เมนูที่โอจะยกให้เป็น number one เลยเนี่ย คือเมนูนี้เลย ปลากระพงเกล็ดกรอบ อร่อยจริง คือติดใจน้ำจิ้ม เอ้ยน้ำยำอันเนี้ย น้ำยำมะม่วงอ่ะ คือเพราะว่าเคยเจอว่ามะม่วงเปรี้ยวน้อย แต่ที่เนี้ยเปรี้ยวของจริง อร่อย อีกเมนูที่ แนะนำเลยเมนูใหม่ของทางร้านเมนูนี้ก็อร่อย คือยังไงอะอาหารใต้เนี่ยต้องเผ็ดแต่อันเนี้ยไม่ไม่ไม่เผ็ดมากแต่ความหอมของเครื่องเทศความแบบเข้มข้นเนี่ยคือจริงแล้วแบบอร่อยจริงเมนูเนี้ยคือกุ้งนี่แบบตัวใหญ่ๆตัวยอดมะพร้าวอย่างเงี้ย มาแบบนิ่มๆเลยนะแล้วแบบโอ้โหอร่อยมากแน่นอนเมนูนี้เจ้านายไม่พลาดแน่นอนตัวเนี้ย เรามั่นใจถ้ารอบหน้าเจ้านายมาอีกเนี่ยโอบจะต้องมาด้วยแน่นอนเพราะว่าครั้งก่อนๆเนี่ยไม่เคยมาโอ้นะไปก็ไปแต่พอได้มาลองด้วยตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โห โอบต้องไม่พลาดแน่นอนจะมาทุกรอบที่นางมาและท่านใดนะคะจะมาตามรอยโอบและเจ้านายเนี่ยก็สามารถมาได้ที่ร้านอาหารข้าวใหม่นะคะ
Y WORLD.